เอาเดี๋ยวปล่อยมือปล่อยมือจะ
ยังไม่ทะลุยังไม่ทะลุ
ดูให้ก่อนปล่อยมือก่อน
ไม่เอากูต้องทำเอง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมแทนธรรมชาติคนเดิมนะครับวันนี้ในรายการสาระคละDIRT ใน EP ที่ 8 เข้าไปแล้วนะครับซึ่งวันนี้บรรยากาศอาจจะไม่คุ้นเคยช่วงนี้ก็คือบรรยากาศไม่คุ้นเคยเลยสักที่ไม่รู้เป็นอะไรนะและวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศูนย์ safety Honda นะครับสุขา 3 นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ไป
ปรับผิวสนามใหม่ทั้งหมด แล้วก็ปรับคอร์ส dirt ตอนนี้เราก็เพิ่ม dirt เข้ามาละแล้วพอมันมี dirt มันก็จะครบในความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ชื่อก็เลยเปลี่ยนเป็น park เหมือนเชียงใหม่กับภูเก็ตนะตอนนี้เราก็ครบองค์มากขึ้น พร้อมจะรับลูกค้าได้มากขึ้น โดยที่วางให้ศูนย์กรุงเทพเนี่ยอยากให้เป็น Bangkok New Riders Community เป็นชุมชนแห่งใหม่ของคนที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์มาฝึกมาเรียนรู้ให้ถูกต้องแล้วทริปต่างๆที่จะออกเนี่ยมันจะสนุกมากขึ้นนะคะ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็อยู่ในกิจกรรมในการเปิดสนามของ Honda Safety นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับสนามของ Honda Safety นะครับได้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากผ่านช่วงวิกฤตโควิดมานะครับและไม่ใช่การเปิดธรรมดาครับเขามีการพัฒนานะครับของศูนย์ Honda Safety เนี่ยให้มีการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นนะครับสำหรับการพัฒนาในส่วนของ track นะครับแล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนทั้งหมดนะครับและไฮไลท์เลยนะครับนั่นก็คือการเปิดตัวในส่วนของสนาม Enduro นะครับของทาง Honda Safety นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนของ Honda CF ต่างๆ Honda Africa Twin นะครับรถทั้ง Enduro หรือว่ารถ Adventure นะครับที่เป็นลูกค้าของ Honda นะครับตอนนี้นะครับทาง Honda ก็เปิดในส่วนของคอร์สนะครับการเรียนการสอน Safety ในรูปแบบของ Enduro เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้บอกเลยว่าตัวผมนี่ตื่นเต้นมากและอย่างแทนธรรมชาติมาที่นี่ทั้งทีนะครับมันจะไม่ลองสนามใหม่ได้ยังไงนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าทาง Honda นะครับเขาเล็งเห็นนะครับในการที่จะช่วยสังคมนะครับในการลดอุบัติเหตุนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถกันได้อย่างปลอดภัยรวมไปถึงการขับขี่ในรูปแบบใหม่อย่างเช่น Enduro นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่บางคนนะครับได้รถไปแล้วแล้วไปขี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตรงนี้นะครับเขาเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ได้เปิดในส่วนของคอร์สการเรียนการสอนนะครับสำหรับลูกค้าของ Honda นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่เพื่อนๆ FC ค่าย Honda นะครับที่มีรถหรือว่ากำลังจะซื้อรถนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากเลยนะครับและสำหรับในส่วนของคอร์ส DIRT ตรงนี้นะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดอย่างไรนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูในแฟนเพจของเขาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับทาง Honda นะครับก็ได้เปลี่ยนในส่วนของชื่อนะครับ Honda Safety นะครับเป็น Honda Safety Riding Park นั่นเองนะครับเพราะว่าเขามีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าเป็น park แล้วอย่างแน่นอนนะครับให้เหมือนกับ Honda Safety Riding Park ที่ภูเก็ตแล้วก็ที่เชียงใหม่แล้วก็ที่สระบุรีนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อนๆหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองนะครับกับสนามใหม่ของ Honda Safety Riding Park นั่นเองนะฮะจะมีความมันความฮาความมึนอะไรของผมเกิดขึ้นอีกเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
Then I see it, yeah. Season every season, yeah. My presence is my being, yeah. Stop it, I'm on it, I see it. My options, I flip it and profit. I'm master, no novice. I'm just being honest, cause I always progress. Your prime is my worst shit, and my worst shit, your best, bitch. Look, yeah, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask 'em what the color say below. Yeah, 0 to 100 when I slow. Look, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ลงไปขับขี่นะครับในสนามของ Honda Safety Riding Park เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของสนาม Enduro สนาม dirt นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าสนามเขาขี่สนุกมากๆนะครับหลังจากเมื่อคืนนะครับมีฝนตกอาจจะมีโคลนช่วงแรกนะครับและพอดีว่าช่วงนี้แดดแรงพอดีนะครับก็เลยทำให้ track เขาหนึบมากๆนะครับแล้วมีการออกแบบดีไซน์นะครับให้ผู้ขับขี่นะครับที่มาเรียนรู้เนี่ยได้ฝึกในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการโดดเนินนะครับหรือว่าเป็นการขี่ผ่านระนาดนะครับหรือว่าเป็นการขี่ผ่านในส่วนของทรายหรือว่าเป็นท่อนไม้ขอนไม้นะครับตรงนี้มีครบทุกอย่างครับการฝึกนะครับเขาก็จะมีเลเวลฝึกให้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับก็จะมีตั้งแต่ beginner จนไปถึงแบบ advanced กันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับผมประทับใจมากๆนะครับในการมาขับขี่ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของ track ต่างๆนะครับหรือว่าการดูแลของครูฝึกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนทางเรียบนะครับวันนี้เราก็ warm กันบนทางเรียบก่อนสนุกมากๆครับวันนี้อีกหนึ่ง section การขับขี่นะครับที่น่าเรียนมากๆนะครับสำหรับลูกค้าของทาง Honda นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับต้องมาเรียนให้ได้ครับตอบโจทย์แน่ๆครับสำหรับคนที่อยากฝึกหลายๆรูปแบบหรือว่าอยากพัฒนาตัวเองในการขับขี่นะครับให้ดีขึ้นผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่ามาเรียนครับก็เป็นอีกหนึ่งความใส่ใจของทาง Honda นะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการขับขี่เพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับ Honda Safety Riding Park เนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งเรื่องก็คือ skill การขับขี่ถ้าคุณมี skill ในการขับขี่คุณก็จะสามารถขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นที่สำคัญที่สุดครับเพราะว่าคนที่บ้านรอคุณอยู่มาเรียนกับ Honda Safety Riding Park เถอะครับสำหรับวันนี้นะครับแทนธรรมชาตินะครับก็พาเพื่อนๆมารู้จักละกันกับการขับขี่ที่ Safety ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับงั้นก็ต้องขอฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะพยายามหาคอนเทนต์แปลกๆใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนชมกันสำหรับรายการสาระคละDIRT รายการนี้นะครับว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับหรือการขับขี่แบบรูปแบบ Enduro หรือการขับขี่แบบ Adventure หรือการจะขับขี่ในทางเรียบทางดำผมจะไปขี่หมดครับเพราะว่าเราคือสาระคละกับความ dirt นะครับแทนธรรมชาติธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าติดตามชมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพวกมึงต้องเรียกกูเฮ้ยทางนี้ เฮ้ยทางนู้นเหรอโทษ
Pigs when we treat whores like cops. And whole house candle, this mics, I'm molten handle, pussy, smell the moon, old hoes, pelvic panels, break the shelves of you men in shambles, light it up, whole house Candle, this mice, a molten handle, pussy, smell a mold, old hoe, pelvic panels, break the shells of you men in shambles, light it up, whole house candle, this mice, a molten handle, pussy, smell a mold, old hoe, pelvic panels, break the shells of you men in shambles.